ช่างหนึ่งแก้ทรงยีนเสื้อแจ็คเก็ตยีนแบรนด์เนมทั่วไทยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Channel Siam Chanel by ช่างหนึ่งครับช่างหนึ่งจะมาแก้ทรงเสื้อแจ็คเก็ตนะครับสไตล์ฮิปฮอปนะครับลูกค้าจากกรุงเทพมหานครครับช่างลูกค้าต้องการ รีเซ็ตทรงใหม่เนาะช่างก็จัดให้นะครับแล้วก็มีการยกไหล่ไล่ทรงใหม่นะครับตัดความยาว ขึ้นด้วยนะครับรื้อซิปแล้วก็ประกอบเข้าใหม่ด้วยนะครับติดตามชมผลงานของช่างหนึ่งครับ ครับลูกค้าจากกรุงเทพมหานครครับส่งเสื้อแจ็คเก็ตมาแก้ไขนะครับก็เป็นเสื้อแจ็คเก็ตสไตล์ฮิปฮอปเนาะลูกค้าส่งแบบมาด้วยครับลูกค้าบอกว่าวัดไม่ค่อยถนัดอะไรเงี้ยก็เลยส่งแบบมาด้วยครับช่างหนึ่งก็มารีเซ็ตทรงใหม่ให้นะครับก็มีการ แก้ทรงแล้วก็ไล่ทรงใหม่นะครับมีการรื้อซิปด้วยนะเพราะว่ามันต้องตัดความยาวขึ้นคือผ้าลูกค้าซื้อน่าจะใส่มาสักพักหนึ่งแต่ว่ามันมีอาการเหมือนใหญ่อะมันก็ยืดแล้วมันก็ย้วยเนาะมันมีการย้วยช่างหนึ่งก็ตัดเนี่ยสังเกตว่ามีการตัดออกค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงชายช่วงด้านข้างนะตัดออกเยอะหมดช่างหนึ่งก็ทำการเก็บงานแล้วก็ไล่ทรงใหม่ให้หมดแล้วก็ตัดต่อตรงชายให้ใหม่หมดรื้อซิปออกก่อนเนาะงานนี้จะต้องรื้อซิปนะไม่รื้อซิปก็แก้ไขไม่ได้เพราะความยาวมีปัญหาข้อจำกัดช่างหนึ่งก็จะล้มตะเข็บให้อย่างที่เห็นนะครับก็พยายามทำให้ใกล้เคียงของเดิมมากที่สุดนะครับแล้วก็ใกล้เคียงกับแบบที่ลูกค้าส่งมาให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับก็งานนี้ช่างหนึ่งก็ส่งให้ลูกค้าเรียบร้อยนะก็ งานก็ เขาเรียกว่าผ่านพ้นไปด้วยดีนะสมบูรณ์เนาะเนี่ยช่างหนึ่งก็ทำการประกอบซิปเข้าไปครับซิปมันจะเป็นเขาเรียกว่าซิปถอดได้เนาะพวกนี้ ถ้ามีการตัด รื้อซิปเนี่ย บางทีมันจะต้องมีการตัดซิปออกครับการตัดซิปออกมันตัดด้านล่างไม่ได้เด็ดขาดเพราะเป็นซิปถอดได้ท่านต้องตัดด้านบนนะครับแต่ว่าช่างหนึ่งก็ต้องประเมินตามงานไปเนาะว่าส่วนไหนรุ่นไหนแบบไหนดีไซน์แบบไหนต้องทำอย่างไรครับก็แล้วแต่เนาะหน้างานนะครับหลักๆคือหน้างานสำคัญที่สุดตอนที่ลงมือทำนั่นแหละบางทีลูกค้าส่งรูปมาให้ดูช่างก็ยังนึกภาพไม่ออกว่าต้องแก้แบบไหนพอเห็นดีไซน์ก็ช่างก็จะ get เลยคิดออกเลยว่าอ๋อต้องทำแบบนี้มันถึงจะลงตัวอะไรประมาณนั้นนั่นก็คือเป็นงานชำนาญการเฉพาะด้านของช่างหนึ่งเองนะครับเพราะว่างานแต่ละงานบางที แต่ละตัวมันทำงานไม่เหมือนกันอ่ะเนี่ยออกแบบก็ออกมาเป็นสไตล์นี้ครับใกล้เคียงของจากต้นแบบมากครับขอบคุณมากๆที่ลูกค้าไว้วางใจช่างหนึ่งและเข้ามาใช้บริการแอดไลน์ติดต่องานได้ 081-397-7955 ยินดีให้บริการทั่วไทยครับขอบคุณครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย